สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS PLAY นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่แพทสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก BYDC ไลออนซิกลีก 1 เกมนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างการท่าเรือ FC นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC สถิติที่น่าจะทำให้แฟนท่าเรืออุ่นใจได้หน่อยคือในบ้านพวกเขายังไม่แพ้นะ
ครับ
ชนะ 4 เสมอ 3
ฝั่งของเจ้าบ้านครับการท่าเรือครับมาในระบบ 5-3-2 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นไมเคิลฟาลเคสกาดในทีมเยือนกันบ้างครับอุทัยธานี FC ครับของมิลอสยอกซิกครับมาในระบบ 4-3-3 ครับ
ช้างป่าให้ตื่น เอาครับมาดูเกมกันเลยนะครับทางฝั่งของอุทัยนั้นอยู่ในชุดชมพูนะครับด้านซ้ายครับสุรก้า ตอนนี้เป็นปีกจำเป็นไปก่อนจิ้มมา ไหลเข้ามาตรงกลางได้สวยพีระดลโอ้โหยิงลูกนี้เข้าข้างประตูก็เอาเข้าไปก็เป็นลูคัสคอสตานะครับ
เมื่อวานนี้ไทยลีก 4 คู่นี่ยิงกันถล่มทลายมากนะครับ 21 ประตู กลับกันวันนี้นี่ยังไม่มีประตูครับ
เอาครับมาดูครับวรชิตให้มาพีระดลลองยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 การประสานงานกันของสองกองกลางนะครับอย่างวรชิตจบที่พีระดลฉับรัศมี
เอา น่าจะจังหวะที่เบนเดวิสเนี่ย ดูครับ เลือกที่จะจ่ายแล้วโดนอ่านดักไว้สุดท้ายนี่ เป็นพีระดลครับ เอียงยิงด้วยขวาเลยครับ โอ้โหนี่ต้องชมวรชิตด้วยครับเลือกที่จะไหลให้น้ำหนักพร้อมที่จะยิงครับ โอ้เป็น 1-0 ยิงสวนตัวจิรวัฒน์วังทพันธ์เข้าไปเลยครับ
อีซ่าเจอกับสุพนัน1-1หลบมาได้เอาครับหลุดเข้ามา แล้วก็หาจังหวะปั่นลูกนี้ข้ามขานครับ
อีกครั้ง
ตัดกลับมาก็โดนสกัดได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับการท่าเรือ FC ครับออกนำอุทัยธานี FC ไป1-0นะครับพีรวัตร เข้ามาตรงกลางได้สวยลูคัสคอสตา ลากมาแล้วออกขวามาสวยเอาครับธีรศักดิ์หลุดเข้าไปธีรศักดิ์โอ้โหยิงไม่ผ่านจิรวัตรแล้วก็ลูกนี้โดนจับฟาวล์ เอาคราวนี้กักกัน ยังได้อีกทีหนึ่งกาก้าเมนเดสกาก้าไหลมาลูกนี้สุบนันท์โอ้โหยิงไปตรงตัวของจิรวัตร อัสนาวีมาแล้วตบคืนกลับมาให้เบนจามินเดวิด สั้นๆไปเบรดฟอร์ดเจมส์เบรดฟอร์ดโยกสวยเอาครับขวายิงลูกนี้มายังไปตรงตัวครับเกมรุก ทางซ้ายกาก้าจังหวะเดียวเข้าไปให้คอสตาลูกนี้ตวัดยิงโอ้โห ผ่านเสาออกไปเอาบอลลงได้ครับลูคัสคอสตา แล้วก็เข้าซ้ายยังไม่เปิด ยังครองบอลได้อยู่ เอาครับแต่งมาเข้าขวาขวาแล้วเปิดเข้ามาพีระดลโอ้โห ยืนได้ถูกที่ถูกเวลาครับจิรวัตรวิลเลียมไบเดอร์เชอร์ เอายาโล่พลาดอีกแล้วโอ้โหแบบนี้
โอ้ยแบบนี้อีกแล้วครับยาโร่
โอ้ โห เหลือง เหลืองเดี๋ยวต้องดูว่า VAR นี่จะมีเช็คหรือเปล่า
ครับโอ้โหแล้วไปจับบอลต่อหน้ากาก้าเมนเดสแบบนั้น และเหลืองนี่คือเบื้องต้นนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> คือ ดูจากตรงนี้นี่ จุดที่ต้องไปพิจารณาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการแตะแล้วเล่นต่อได้หรือเปล่าด้วยอีกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าจิรวัฒน์นี่ก็เนี่ยบอลมันจะกระชอกไปถึงจิรวัฒน์แล้วอ่ะมาดูแล้วกัน
ยังรอดไปครับมาเซโลยาโล
กลับมาฮาริสจวต เปิดด้วยขวาเข้าไปได้มงโอ้โหลูกนี้เข้าไปแล้วค้รับ1-1ครับวิลเลียมเวเดอร์เชอร์
โอ
โอ้โหไทยทำได้ครับ
โหดูลูกทุ่มเล่นมาครับ ทิตาธร ให้ฮาริสจวตเกมที่แล้ว2 assist วันนี้แกบวกอีก1 assist ไปแล้วครับโหเปิดหยอดมาน้ำหนักพอดิบพอดีแล้วยืนอยู่คนเดียวเลยครับ โหยืนแบบไม่มีตัวประกบเลยครับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ นี่ จังหวะสะบัดดิง
ดึงจังหวะช้าไปนิดนึงครับมาที่พิรดล เปิดขึ้นหน้าไปให้ลูคัสคอสตา ตวัดเข้ามาแล้วลูกนี้กาก้าโอ้โห
โอ้
2-1ครับนาทีที่77เดี๋ยวดูครับ
โอ้นี่ทิ้งมาให้สวยมากแล้ว โอ้โหนี่ชม vision ของ ลูคัสคอสตาครับบอลตกนี่ ไม่ต้องจับเลยครับเลือกจ่ายมาเสาไกลแล้วซ้ายเข้าข้างถนัดของกาก้าเมนเดสครับ
ลูกมันแรงด้วยนะครับแต่ว่า first touch หรือว่าสัมผัสบอลแรกนี่นิ่มนวลมากนะครับ นี่ครับแตะแล้วยิงได้เลย อังก้าคืนกลับไปครับจิรวัตร วิลเลียมเวเดเชอร์ เอาโดนอีกแล้วกาก้าหลุดเข้าไปกาก้าตบมาลูคัสคอสตา
อ้าว
3-1 เลยครับท่าเรือโอ้โหได้ของขวัญฉลองสิ้นปี
เนี่ยไวเดเชอร์ เลือกที่จะจ่ายมาแล้วก็เห็นกาก้าเมนเดสนี่รอฉกอยู่แล้วครับ โอ้โหนี่ วันนี้กาก้าเมนเดสนี่
โอ้โห
ฉก2 ครั้งแล้วนะครับ
ครับ จอมฉกของจริงเลย
โอ้โหแล้วใจแกกว้างมากครับไหลขวามาให้ลูคัสคอสตายิงตรงนั้นนี่ ลงมายังไม่ถึง5 นาทีดีครับ
เปิดลูกนี้เข้าไปในกรอบก็ยังโดนโขกเคลียงมาสยามแยบมงไปอีกทีหนึ่งแล้วลูกนี้มีล้มลงไปอ้าวครับอ้าวลูกนี้โอ้โหยิงแล้วไปตรงตัวของไมเคิลฟาเกสการ์ด อ้าวไม่ให้ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ
แบบนี้นี่ จบเกมเลยครับผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับ เป่าจบ90 นาทีครับเป็น3คะแนนของเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือ FC นะครับเอาชนะอุทัยธานีไปได้3-1นะครับ3คะแนนเกมนี้ทำให้การท่าเรือ FC ขึ้นไปอยู่อันดับที่2ของตารางครับ